ก็คงต้องดูในรายละเอียดก่อนนะครับ
ท่านรัฐมนตรีถามเรื่องเศรษฐกิจนิดนึง
สำหรับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะคะว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวนั้นได้เตรียมเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากที่รัฐบาลให้เวลา 15 วันค่ะในการพิจารณาสาระสำคัญจะเป็นอย่างไรนั้นผู้สื่อข่าวมีรายการในเรื่องนี้ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวที่คณะกรรมการยกร่างจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญอาทิมาตรา 3 ให้เพิ่มข้อความในมาตรา 7/1 และ 7/2 คือในมาตรา 7/1 กำหนดให้การเลือกตั้งสส ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันจากเดิมที่กฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาเอาไว้และในมาตรา 7/2 กำหนดว่ากรณีกกต.สั่งการให้มีการเลือกตั้งใหม่ให้กกต.มีอำนาจย่นหรือขยายระยะเวลาหรืองดเว้นการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งเพื่อให้ความเหมาะสมและให้การเลือกตั้งเป็นไปได้โดยเร็วสุจริตและเที่ยงธรรมได้ มาตรา 6 ยกเลิกความในมาตรา 34 และแก้ไขเพื่อให้ผู้สมัครที่ไม่มีชื่อปรากฏเป็นผู้สมัครของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งยื่นร้องต่อกกต.ได้ภายใน 7 วันโดยให้กกต.วินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายใน 5 วันโดยคำวินิจฉัยให้ยึดเสียงข้างมากและเป็นที่สุด มาตรา 7 เพิ่มข้อความในมาตรา 39/1 ซึ่งให้สิทธิกกต.เพิกถอนสิทธิผู้สมัครได้หากพบว่าผู้สมัครผู้นั้นขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามโดยวรรค 2 กำหนดว่าหากมีการนับคะแนนไปแล้วให้ถือว่าบัตรที่ลงคะแนนให้ผู้นั้นเป็นบัตรเสียหากเป็นการเลือกตั้งแบบระบบปาร์ตี้ลิสต์กกต.ไม่ต้องประกาศรายชื่อและตัดชื่อผู้นั้นออกจากบัญชีรายชื่อภายหลัง มาตรา 13 เพิ่มความในมาตรา 81/1 และ 81/2 โดยในมาตรา 81/1 กำหนดว่าผู้อยู่นอกจังหวัดที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่ประสงค์จะใช้สิทธิลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเลือกตั้งกลางต้องไปลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธินอกเขตเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วันในมาตรา 81/2 กำหนดว่ากกต.ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งกลางจังหวัดละ1แห่งนอกนั้นจำเป็นต้องมีมากกว่า1แห่งทั้งนี้การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรในมาตรา 14 ได้ยกเลิกความในมาตรา 83 และ 84 ซึ่งกำหนดว่าการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรทำได้ต่อเมื่อเป็นการเลือกตั้งทั่วไปแต่ถ้าผู้ประสงค์ขอใช้สิทธิน้อยกว่า 500 คนหรือมีเหตุจำเป็นกกต.อาจจัดให้มีการใช้สิทธิทางไปรษณีย์ได้ ในส่วนที่ 10 การดำเนินการกรณีการเลือกตั้งไม่สุจริตหรือไม่เที่ยงธรรมมาตรา 85/1 ระบุว่าก่อนประกาศผลการเลือกตั้งถ้ากกต.พบหลักฐานว่าผู้สมัครฝ่าฝืนกฎหมายลูกหรือสนับสนุนรู้เห็นเป็นใจผู้อื่นให้กระทำการดังกล่าวซึ่งมีผลให้การเลือกตั้งไม่สุจริตให้สิทธิกกต.เพิกถอนสิทธิผู้สมัครเป็นเวลา1 ปีนับแต่วันที่กกต.มีคำสั่ง ทั้งนี้มติดังกล่าวกกต.เป็นต้องมีเสียงเป็นเอกฉันท์มาตรา 85/2 เพื่อประโยชน์ของการสอบสวนกกต.อาจตั้งตุลาการอัยการและข้าราชการอื่นเป็นกรรมการตรวจสอบ
เสียงเชียร์นายสมัครสุนทรเวชผู้สมัครหมายเลข 7 ทั่วบริเวณย่านสีลม ซึ่งในวันนี้นายสมัครปราศัยกับพนักงานบริษัท CP พนักงานธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่และเดินพบประชาชนในซอยละลายทรัพย์ซึ่งขบวนของนายสมัครเป็นเวลาเดียวกับที่ขบวนหาเสียงของนายธวัชชัยสัจกุลผู้สมัครหมายเลข 13 ของพรรคประชาธิปัตย์ไปหาเสียงที่บริเวณนั้นด้วยต่างฝ่ายต่างจับมือทักทายกันแต่ปรากฏว่านายสมัครไม่ได้พบกับนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปช่วยนายธวัชชัยหาเสียงเพราะว่าแยกตัวกลับไปก่อน ขณะเดียวกันนายสมัครบอกว่าตัดสินใจเลื่อนการเปิดตัวทีมรองผู้ว่าจากเดิมที่มีกำหนดไว้ในวันนี้เนื่องจากแพทย์2คนและนักการศึกษา1คนยังไม่พร้อมโดยขอเลื่อนไปเปิดตัวในวันพฤหัสบดีที่ 20นี้
ทั้งสองฝ่ายต้องการหนังสือเพื่อจะออกได้ทันที แล้วก็อยากให้ประกาศพร้อมกัน ผมก็บอกไว้จริงๆว่าเนี่ยนะฮะก็ว่าวันพฤหัสเสร็จ วันพฤหัสเนี่ยอย่างช้าผมบอกว่าผมต้องประกาศแล้ววันพฤหัส ตอนนั้นขออภัยจริงๆไม่มีอะไรอื่นแล้วก็ไม่ควรจะไปเว้นไว้สองคนจะทำพร้อมกันผมก็ขอว่าทำพร้อมกันเท่านั้นเองครับ
นอกจากนี้นายสมัครยังตอบโต้ที่ถูกพรรคประชาธิปัตย์โจมตีว่าควรจะวางมือเพราะว่าอายุ 60 ปีกว่าแล้วแต่หากเป็นเช่นนี้นายชวนก็ต้องวางมือให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีแทนส่วนการหาเสียงในช่วงบ่ายที่ย่านเซียงกงจุฬาซอย 30 ซึ่งเป็นย่านคนไทยเชื้อสายจีนนายสมัครได้ประกาศว่าเป็นคนจีนเหมือนกันมาจากตระกูลแซ่ลี้และยังพบคนจีนซึ่งทำซี่โครงไก่ต้มฟักให้นักข่าวชิมด้วย ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐมนตรีและสสของพรรคประชาธิปัตย์ใช้เวลาวันหยุดราชการในวันนี้ลงพื้นที่ช่วยนายธวัชชัยสัจกุลผู้สมัครหมายเลข 13 หาเสียงในย่านคลองเตยตลาดปีนังจากนั้นก็ไปหาเสียงต่อที่ซอยละลายทรัพย์ย่านสีลมโดยนายชวนกล่าวแบ่งรับแบ่งสู้กับคะแนนนิยมของนายธวัชชัยแต่ก็เชื่อว่าคนกรุงเทพยังให้โอกาสกับนายธวัชชัย
ส่วนคะแนนเวลาเลือกตั้งเนี่ยก็ยากที่จะรู้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเคารพดุลพินิจของพี่น้องประชาชน แต่ผมคิดว่า ท่านธวัชชัยหมายเลข 13 ก็ได้รับการต้อนรับจากประชาชนดี
ส่วนผู้สมัครหญิงที่เป็นตัวเก่งอย่างเช่นนางสุดารัตน์เกยุราพันธ์ผู้สมัครหมายเลข 5 เดินสายหาเสียงที่แฟลตคลองจันทร์ซึ่งเป็นจุดเกิดระเบิดระหว่างปราศัยหาเสียงของนายสมัครเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม นางสุดารัตน์บอกว่าให้คนกรุงเทพตัดสินใจเลือกผู้ว่าที่มีนโยบายทำได้จริงเนื่องจากผู้สมัครบางคนเสนอนโยบายนอกเหนือจากอำนาจของกรุงเทพมหานครจะทำได้
ผู้สมัครทุกคนเนี่ยถูกเอ็กซเรย์นโยบายเท่าๆกัน แต่ผู้สมัครที่ท่านนำอยู่เนี่ยท่านไม่ยอมมาพูดกับใครเลย ทั้งที่ก็มีคำถามมาถึงเราจากประชาชนถามเราหลายคำถาม ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้นะคะ ที่เช่น หลายๆนโยบายที่ท่านนำเสนอนี้จะทำได้ไหม
ส่วนนางปวีณาหงสกุลผู้สมัครหมายเลข 3 นอกจากจะไปช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนเสนากว่า100 คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะว่าบ้านถูกไฟไหม้เมื่อเช้ามืดวันนี้ก็ยังเดินทางไปที่ชุมชนคลองเตยพร้อมกับนายสุวัสดิ์ลิปตพันลบเลขาธิการพรรคชาติพัฒนา และเย็นวันนี้นางปวีณามีกำหนดที่จะตระเวนหาเสียงในย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วย
มีอะไรหลายๆ
ขณะที่นายวิวัฒน์ ศัลยกำธรผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลข 14 และทีมงานวันนี้หยุดการลงพื้นที่หาเสียงเพื่อต้องการแถลงข่าวกรณีเป็นผู้นำโครงการพระราชดำริมาใช้ในการหาเสียงนั้นว่าถูกกลั่นแกล้งเนื่องจากผู้สมัครบางคนที่พยายามปิดกั้นการหาเสียงให้ได้รับความเสียหายนายวิวัฒน์ยืนยันว่าได้ทำงานสนองพระราชดำริมาตลอดและสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงได้
3 เดือนให้หลังเนี่ยหลายพื้นที่
ขณะที่คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ผู้สมัครหมายเลข 4 พาทีมงานเดินหน้าหาเสียงกับพนักงานธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่และธนาคารกสิกรไทยสาขาพหลโยธินนอกจากนี้ยังเดินหาเสียงกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าบริเวณย่านสะพานควาย พันเอกวินัยสมพงษ์ผู้สมัครหมายเลข 2 ชู 2 นิ้วตระเวนหาเสียงกับช่างแกะสลักไม้ในซอยประชานฤมิตรเขตบางซื่อและในวันนี้พันเอกวินัยได้พานายอิสราสุนทรวัฒน์บุตรชายนายแสงชัยสุนทรวัฒน์อดีตผู้อำนวยการอสมทไปช่วยหาเสียงด้วย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกรุงเทพมหานครจะเปิดเวทีปราศัยให้ผู้สมัครทั้ง 23 คนขึ้นหาเสียงคนละ 15 นาทีโดยแบ่งเป็น 2 วันโดยวันพรุ่งนี้เชิญหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 14 และวันที่ 20 กรกฎาคมหมายเลข 15 ถึงหมายเลข 23 นอกจากนี้ยังมีขบวนรณรงค์ให้คนกรุงเทพออกไปใช้สิทธิ์ให้ได้ตามเป้าหมายไม่น้อยกว่า60%การปราศัยใหญ่จะจัดขึ้นที่ห้างมาบุญครองเซ็นเตอร์และศูนย์การค้า World Trade Center